รสยิ่งนั้น
ขอบคุณครับ อ่าสำหรับ กิจกรรมที่เราจะเล่นในฐานนี้นะครับ เราทำเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยรำลึกถึงความอดทนและความยากลำบาก ของปุถุชน ในยุคบุกเบิกในสมัย อดีตนะครับ อ่า
ฮัลโหล
ซึ่งในการนั้นเนี่ยปุถุชนได้อพยพข้ามทุ่งราบน้ำแข็งอันหนาวเย็นบนรถลากของมาตินและบิลลี่เพื่อที่เพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยเรียนรู้
ยัง เออ
ถึงความ รับผิดชอบร่วมกัน และเรียนรู้ถึงความอดทนที่มีขีดจำกัดของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน
ลงมานี่ลงมาปิดไว้
และ ก็ ในกิจกรรมนี้เราก็คือจะให้ทุก
ลงมาปิดไว้เออ
อ่าขออาสาสมัครหกคนนะครับหกคนที่จะ
อืม
เอามือข้างหนึ่ง ของของจำนวนหกคนน่ะวางในถังน้ำแข็ง แล้วผมก็จะจับเวลาว่า
ไม่ใช่แล้วหรอขึ้นมา
อ่า แต่ละคนเนี่ยจะมีความอดทนได้นานเท่าไหร่นะครับแล้วผมจะจับเวลาแล้วก็บันทึกเวลาเอาไว้
ขึ้นมา
โอเคนะครับเดี๋ยวเชิญที่
หกคนก็ไม่ต้องอาสาสมัครแล้วทั้งกลุ่มเลย
ก็ทั้งกลุ่มอ่ะ
ครับครบเลยเหรอ
เจ็ดคนใช่
พอดีเลย
สองสี่หก
แต่มัน
เดินพูดหน้าฟังหก
มดแดงโอเค
อาสาสมัคร
ขอบคุณค่ะ
นะ เออเดี๋ยวรบกวนเชสเตอร์
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็ไปกินต่อนะ
กินไม่ได้ใช่ไหม
กินไม่ได้แล้วครับหลายมือแล้ว
กินไม่ได้แล้วหลายมือแล้วใช่ไหมอ๋อ
อยู่